โอเคนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ อ่า ในวันนี้คือผมจะมาสอนวิธีการฟาร์มประตูอีเวนต์ใหม่นะครับผมนะ ก็ไม่ใช่อีเวนต์ใหม่หรอกครับ เป็น game mode ใหม่นะ ก็คือ Adventure Game Mode นะครับผม นี่ ก็คือจะได้ไอ้ผ้าคลุม ได้ประตู แล้วก็ได้กุญแจ แล้วก็ได้ตัวละครใหม่นะครับผม เป็นตัว Secret นะ ซึ่งปัจจัยหลักวันนี้ของเราคือการฟาร์มประตูนี่ฮะ อ่า นี่ผมฟาร์มมาประมาณ สี่ ชั่วโมงนะ ได้มา ยี่สิบสี่ ประตูนะครับผม ประตูนี้นะ อืมโดยทีมที่จะใช้ก็สามารถเป็นทีมที่ใช้ลงโบลอสได้เลยนะครับ อ่า อันนี้ผมใช้ลงโบลอสแต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็เพิ่มโบลอสแล้วก็เพิ่มเอเดสเข้ามานะ มันจะได้จบไวขึ้น อ่ะ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูวิธีการ AFK ประตูเลยครับผม หากคุณกำลังมองหาร้านกด game pass หรือจัดจำหน่าย ไอ ดี โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนะ โดยมันจะ lag มากเลยครับผม อีเวนต์นี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมัน lag นะ เออ คือแบบดูดิ lag มากอะคนดู ผมต้องปรับภาพกากภาพทุกอย่างเลย อ่ะ ก็คือมันจะมี ห้าสิบ wave นะคนดู ทุก สิบ wave อะมันจะมีขึ้นมาว่าให้ไปต่อหรือว่าให้ออก ซึ่งเราต้องกดออกนะครับผม เพราะว่าถ้าเราจะเล่นจบ ห้าสิบ wave เนี่ย มันใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีเลยนะ ซึ่ง สิบ wave เนี่ยใช้ประมาณนาทีครึ่งอะไรประมาณนี้ครับ โดยเราจะมาแค่ฟาร์มประตูนะครับผมนะ คือการเพิ่มชั้นเพิ่มชั้นไปต่อไปต่อ คือมันเพิ่ม rate เฉยๆอะแต่แบบมันก็เพิ่มบางทีมันก็ drop บางทีก็ไม่ drop สู้เอาเวลามาทำเวลา สิบ wave ตรงนี้ดีกว่านะ เออแบบนาทีครึ่งอย่างเงี้ยค่อยๆลงลงลงเรื่อยๆนะครับผมอ่ะตอนนี้คือเราก็ปล่อยให้มันเล่นไปก่อนนะ ให้มันครบ สิบ wave ก่อน ผมก็อัพโบลอสเอเดสแล้วก็ซงจินวูนะครับผม อืม นะ ตอนนี้ก็ เจ็ด wave ละ ส่วนใหญ่ใช้เวลาประมาณนาทีครับผม นาทีกว่าๆไม่ถึง สอง นาทีนะ เออ แต่คือมัน lag มากครับ โหมดนี้ผมพูดไปเลย ซึ่ง AFK ไว้มีหลุดแน่นอน ผมก็เพิ่งหลุดไปเมื่อกี้ AFK ไป สี่ ชั่วโมง อ่ะ ตอนนี้ wave สิบแล้วนะ wave สิบละ เดี๋ยวเราดูเลย มันจะขึ้นมา อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้นะคนดู ก็คือโอกาส drop ประตู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรียญ เอ้ย กุญแจ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวละครลับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ผ้าคลุมนะ ให้เราเลือก evade อันสีแดงนะครับ ให้เราออกแค่นี้นะครับผม เราไม่เล่นต่อนะ อ่ะ ให้เรากดตรงนี้ไปครับ evade อ่า มันจะขึ้นอย่างนี้ ถ้ามันได้ มันจะ drop ตรงนี้ครับผมนะ ซึ่งเราก็ทำวนๆๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ อืม ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะ เออ เนี่ย แล้วก็กด อ่า ตั้ง macro ไว้ตรง evade นะ สีแดง แต่ว่าเวลาตั้งอ่ะ ให้ตั้งดีๆนะ แบบอย่าตั้งใกล้ตรงนี้เกินไปแบบ มันจะโดนออกไปล็อบบี้อะไรเงี้ย ให้เราตั้งไว้ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรา test อีกรอบนึง test อีกรอบนึงว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเคเนี่ย มันจะขึ้นมาอย่างงี้ ให้เรา evade เหมือนเดิมครับ ประมาณตรงนี้กดไว้ เออ นี่ฮะ เพราะตรงนี้มันจะออกไปล็อบบี้ไง ให้เรากดตั้งไว้ประมาณแถวๆนี้ เออ โอเคครับ คลิปก็เท่านี้แหละครับผม ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย